ารเนี่ยยังคงมีเป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องล่าสุดมีทหาร2คนนะคะไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอดบอกว่าถูกรุ่นพี่ทำโทษเกินกว่าเหตุคือทำโทษเหมือนให้
ครับ
สกอตจัมป์อะแล้วก็ทำกับถนนจนร่างกายเป็นแผลไปหมดเลยนะคะปั่นจิ้งหรีดอะไรแบบนี้สั่งลงโทษเพราะมองว่ารุ่นน้องเนี่ยไม่ทำตามกฎระเบียบ
อืม ครับ
ล่าสุดเรื่องนี้กองทัพอากาศออกมายอมรับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงและสั่งลงโทษรุ่นพี่แล้วให้เข้าปรับปรุงวินัยหรือว่าทำรงวินัยตามระเบียบของทหารค่ะไปดูเรื่องนี้ล่าสุดจากกรณีที่เพจสายไหมต้องรอดนำเสนอภาพทหารกองเกินขออภัยทหารกองประจำการจำนวน2คนนะคะนี่คือสภาพด้านหลังเป็นรอยแดงหมดเลยค่ะมีรอยแผลแล้วก็รอยฟกช้ำทั่วตัวซึ่งเกิดจากการถูกลงโทษพร้อมเรียกร้องขอความเป็นธรรมคือบอกว่าถูกรุ่นพี่เนี่ยลงโทษที่สำคัญเขาบอกด้วยว่าเป็นหน่วยทหารไหนคือบอกชัดเจนเลย
โอ้โฮดู เออ อืม
ล่าสุดเรื่องนี้พลอากาศตรีบุญเลิศอันดาราโฆษกกองทัพอากาศชี้แจงนะคะบอกว่ากองทัพอากาศตรวจสอบแล้วพบว่าทหารทั้งสองคนถูกทหารกองประจำการรุ่นพี่สั่งลงโทษเนื่องจากทำความผิดในการปฏิบัติหน้าที่รักษาการคือเหมือนอยู่เฝ้าเวรยามแล้วรุ่นพี่ไปจับได้ว่าสองคนนี้ทำผิดซึ่งในมุมของทหารเขาบอกว่าเป็นความผิดร้ายแรงโดยทหารกองประจำการทั้งสองคนยอมรับว่าตัวเองกระทำผิดจริง
อืม ครับ
แต่มองว่าการลงโทษของรุ่นพี่ครั้งนี้ถือเป็นการทำที่เกินกว่าเหตุรุนแรงเกินไปถึงแม้ว่าจะเป็นการสั่งลงโทษโดยทหารกองประจำการรุ่นพี่ก็ตามและแม้ว่าจะไม่มีการแตะเนื้อต้องตัว
อา อา
ทั้งสองคนเบื้องต้นหน่วยงานต้นสังกัดลงทัณฑ์ทหารกองประจำการรุ่นพี่ด้วยการสั่งขัง 15 วันนะคะในความผิดฐานลงโทษรุ่นน้องเกินกว่าเหตุและแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีสั่งลงโทษจนมีรอยฟกช้ำตามร่างกายตามระเบียบของข้าราชการเร่งด่วนขณะเดียวกันผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานปกครองทหารจะต้องเข้ารับการฝึกปรับปรุงวินัยหรือว่าทำรงวินัยตามธรรมเนียมของทหารด้วยก็ตั้งแต่ผู้บังคับการของกองพันกรณีบกพร่องต่อหน้าที่ในการกำกับดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาปล่อยปละละเลยให้เกิดการสั่งลงโทษทหารกองประจำการรุนแรงเกินไปไม่เป็นไปตามระเบียบของราชการซึ่งประกอบด้วยผู้บังคับบัญชา3ลำดับชั้นตั้งแต่ผู้บัญชาการผู้บังคับการและก็ผู้บังคับกองพันค่ะ
อืม โอ้แล้วบอกว่าเป็นการลงโทษโดยไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวคนได้รับบาดเจ็บเลยมันน่าสงสัยไหมคุณน้องว่า
ค่ะ
ถูกลงโทษวิธีไหนอะทำไมมันถึงแดงเถือกทั้งหลังขนาดนี้อะ
คือทางเพจของสายไหมต้องรอดเขาบอกว่าเหมือนสั่งให้ทำโทษตัวเองอะให้
อืม
บันจี้จัมป์หรือสกอตจัมป์อะไรแบบนี้แล้วก็ให้ทำบนพื้นถนนซึ่งมันเป็นพื้นคอนกรีตแล้วสุดท้ายรุ่นน้องทั้งสองคนเนี่ยคือก็ได้รับบาดเจ็บตามสภาพที่เห็น
โอ้โฮ ครับ
ออกมาร้องขอความเป็นธรรมไม่กล้าร้องกับผู้บังคับบัญชาตัวเองด้วยซ้ำ
อืม อืม
ต้องมาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดจนกลายเป็นข่าวก็เลยออกมาสั่งลงโทษกัน
ครับ ตรวจสอบกันต่อไปนะครับ